ในป่าของเรานี่มีปัญหาโดยที่ว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าคนในชุมชนนะครับ เขาไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เผาป่าเขาไปบุกรุกพื้นที่ป่ามากขึ้นนะครับ เพื่อผลผลิตทางการเกษตรครับพวกผมก็เลยได้เห็นถึงปัญหานี้แล้วก็ได้เข้าไปหาวิธีการจัดการแก้ปัญหาครับ เฮ็ดเพื่อให้น้องๆเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะดึงเยาวชนในหมู่บ้านเข้ามาหาวิธีการจัดการแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหา ของคนในชุมชนนะครับ เนื่องจากชุมชนของเรานี่มีปัญหามาจากที่ว่าเด็กน้อยติดเกมมากเกินไปติดโซเชียลมากเกินไปแล้วก็ผมก็เลยเข้ามาเฮ็ดชวนน้องๆเข้ามาเฮ็ดโครงการครับผม
ได้เห็นความสามัคคีกันของเยาวชนบ้านหนองสะมอน แล้วก็ได้แบบรู้สึกรู้รู้สึกว่าเจ้าของนี่หาญเว้ากับคนหลายๆก็ดีหลายอย่างได้แบบคนก็แบบบ่ค่อยหาญไปเฮ็ดบ่หาญไปแบบไปบุกรุกป่าบ่หาญไปตัดไม้แบบมีวินัยในตัวเจ้าของเฮ้ยเราเห็นแบบนี้เด็กน้อยมาเฮ็ดแบบนี้เราควรตระหนักว่าเราสิบ่ไปเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดให้แบบป่าไม้เรามันถูกทำลายเฮ็ดให้มันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
เฮ็ดให้เราแบบกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าเฮ็ดหลายหลายอย่าง แล้วก็ช่วยรักษา เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาป่าอิหยัง
แรกๆก็บ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่ามีทางหน่วยงานที่เขาเข้ามาสอนวิธีการแก้ปัญหา พวกเราก็เลยได้มีวิธีการในการที่จะนำความรู้นั้นไปต่อยอดโดยการหาวิธีว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดให้ชุมชนของเรานี่ดีขึ้นแล้วก็พื้นที่ป่าหม้องหั้นน่ะ อันที่ว่ามีปัญหาได้ส่งผลประโยชน์แก่แก่คนในชุมชนครับ อย่างน้อยเราก็ได้มี ส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของเราในการพัฒนาเอ่อบ้านเกิดของเราแล้วก็ได้ฝึกในตัวเจ้าของที่แบบว่าได้ไปหาบทเรียนหาประสบการณ์นอกพื้นที่ นะครับ เพราะว่าในชีวิตเราในอนาคตข้างหน้าจั่งใดเราก็ต้องได้เฮ็ดงานหรือว่าได้มีกระบวนการคิดแบบนี้อยู่แล้วครับชุมชนของเราจะได้มีพื้นที่ป่าสีเขียว และอีกอย่างจากที่ว่าพื้นที่ป่าของเรามันแห้งแล้งหรือว่าเป็นพื้นที่โล่งเปล่า เนื่องจากว่าคนในชุมชนน่ะเขาไปเฮ็ดผลประโยชน์นั้นมากเกินไปนะครับผมก็สิได้มีประโยชน์ เช่นแบบเป็นแหล่งที่แบบว่าดูดซึมน้ำช่วงเวลาน้ำท่วมจั่งซี้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งกักเก็บกักเก็บน้ำครับผม
การที่เราสิมาเฮ็ดแบบนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยที่จะเฮ็ด เราต้องแบบสามัคคีกันหลายหลายมันจั่งสิงานงานหนึ่งมันจั่งสิสำเร็จได้